อนุทินกับเนวินเนี่ยมองทักษิณและพรรคเพื่อไทยในฐานะหุ้นส่วนนะครับไม่ได้มองในฐานะตัวเองเป็นลูกน้องเป็นลูกสมุน แต่มองในลักษณะหุ้นส่วนของอำนาจ ดังนั้น ไม่ว่าเงื่อนไขใดก็ตามที่คุณทักษิณสั่งให้ทำสองคนนี้จะต้องมาหารือกันว่าทำแล้วนี่สถานะของตนเองนี่อยู่ในสถานะ ต้องกลับไปเป็นลูกน้อง หรือ ทำแล้วอยู่ในสถานะของการเป็นหุ้นส่วน เมื่อมาพิจารณาแต่ละเรื่องที่ให้ทำแต่ละเรื่องที่ให้ทำ ก็ แสดงออกชัดครับว่าถ้าทำ ตามที่ทักษิณสั่งการมา สถานะของ อนุทินกับเนวินเนี่ย ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนแต่กลับกลายเป็นลูกน้อง พรรคภูมิใจไทยก็จะกลายเป็นแค่พรรคลูกไล่ ของ พรรคเพื่อไทยเท่านั้น ซึ่ง เขาไม่สามารถจะยอมรับให้มันเป็นอย่างนี้ได้ ให้อดทนกับภูมิใจไทยไม่เกิน2 เดือนนี้ปรับออกทั้งหมด และก็มีข้อเท็จจริงในนี้ด้วย ข้อเท็จจริงที่หนึ่ง หลังการเจรจากันแล้วก็ใช่ว่าเรื่องการสลายอำนาจของเขากระโดงที่มีอยู่เหนือ วุฒิสภาจะหยุดนะครับ